ต่อจากนี้จะมีตาพลอยมีฉันคอยดูแลด้วยรักด้วยหัวใจ
จากนี้จะเป็นเช่นไร จะฝากชีวิตเอาไว้ในมือเธอ
ด้วยการผสมผสานกันระหว่างนักแสดงที่เคยเล่นมาแล้วกับนักแสดงคนใหม่มันต้องเล่นคู่แล้วดีนะครับการเจอกับกันนภัทรแล้วมันได้เคมีอะไรบางอย่างไหมเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญ
มีหลายคนเหมือนกันครับตอนนั้นที่ออดิชั่นก็ต้องเล่นกับทุกคนว่าเคมีเข้ากับคนไหนมากที่สุด แล้วก็มาเป็นพี่จิ๊บเพราะว่าด้วยความรู้สึกที่เราเล่นแล้วก็ผู้กำกับพี่ๆทีมงานเห็นว่าเป็นเคมีที่น่ารักแล้วก็เข้ากันได้ดีที่สุด
ครั้งแรกคือแบบ เขินมาก แล้วยิ่งแบบเข้ามาใกล้ๆตัวชาครึ่งหนึ่งเลยค่ะ มันจะมีซีนที่แบบเดินเข้ามาใกล้ๆ ชาจริงๆ มันวืบไปเลยแล้วก็แบบ โอ๊ย <laughs> ออกมาอีกนิดนึงได้ไหมคะเขินมากเลยอะไรเงี้ยค่ะ คือมันรู้สึกแบบนั้นจริงๆ
กาลครั้งนั้นมีตำนานหนุ่มติดดินหลงรักสาวงามหนุ่มคนนั้นเฝ้าใส่ใจทุกยามแต่แม่นางก็ยังเมินหมางห่างไกล
การเจอกันของแม่พลอยกับคุณเปรมแล้วก็เป็นการที่แบบจีบเรื่องขนมจีนมาปะอินเนี่ยผมเชื่อว่าแฟนๆที่คนที่มาดูเนี่ย จะต้องแบบเขินตามแน่ๆเพราะว่าด้วยความรู้สึกที่เราก็รู้สึกจริงๆว่าแม่พลอยคนนี้เป็นคนน่ารักนะแม่พลอยเป็นคนที่แบบเป็นสาวไทยที่แบบว่าไม่ค่อยแสดงออกเท่าไหร่แต่แอบรู้ว่าเขาแอบยิ้มเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นมุมที่แบบ พี่จิ๊บมีแล้วเรารู้สึกได้ว่าเขาเป็น
คือเขาทำให้เรารู้สึกได้จากสายตาของเขา ที่เขาแบบมองเราคือโอเคเขาพยายามจีบเรานั่นแหละ แต่ว่าความน่ารักของเขาคือการจีบเขาไม่เหมือนกับผู้ชายสมัยนี้ การจีบของเขาเป็นผู้ชายสมัยก่อนที่ถึงจะจีบแต่ก็มีความสุภาพอยู่ข้างใน แล้วมันทำให้เรารู้สึกได้ว่าโอเคเขารู้สึกดีกับเรานะ แล้วเราเองก็แสดงออกไม่ได้อะค่ะ เพราะว่าด้วยความที่เป็นสาวชาววังด้วย เราถูกอบรมเลี้ยงดูมาว่าเป็นผู้หญิงต้องรักนวลสงวนตัว แสดงท่าทีอะไรออกมากไม่ได้
เพราะรักเขาจึงให้เธอขนมจีน เพราะรักยืดยาวดังเส้นขนมจีน
ขนมจีนเส้นบางจะขาดตอนไหนก็ได้
ของเขาเหนียวนุ่มกว่าใคร
ฉันนั้นอยู่เชิญคุณเล่าไป
คือแม่พลอยเนี่ยเขาจะเป็นแนวแบบเขินแล้วก็แบบเดินหนีดีกว่าแบบแต่การเขาจะลุกตลอดเวลา มันทำให้เรารู้สึกว่า พอก่อนเถอะค่ะ คือแบบเขินมากแล้วไม่ไหวจริงๆอะไรเงี้ย มันเป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะ แล้วมันก็เลยกลายเป็น inner ที่มันออกมา
เปิดช่องมานิดนึงปุ๊บผมเข้าช่องนั้นเลย <laughs> รับส่งกันสำคัญมากเรื่องของความรู้สึกต่างๆพี่จิ๊บเนี่ยเป็นคนที่เขามีในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราอยากโต้ตอบเขาไปด้วยความรู้สึกแบบนี้นะอย่างเช่นแบบเวลาเขาเขินอายปุ๊บเราก็อยากจะแบบเฮ้ยได้ใจยิ้มเขินเรานี่นาอะไรเงี้ยก็ไปต่อไปต่อในทิศทางที่คุณเปรมคิดเอาไว้
หัวใจจากฉัน จะอยู่นานค้ำฟ้า ได้เมื่อไรตัวฉันตายเมื่อนั้นหัวใจ
จิมรู้สึกว่ากันคือคุณเปรมจริงๆอะค่ะ ถ้าเป็นคนอื่นมาเล่นบางทีเราก็อาจจะรู้สึกว่าเราคงต้องคุยกันเยอะกว่านี้ หรือต้องจูนกันเยอะกว่านี้
ได้เล่นกับเขาแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่า มันมีมุมบางมุมที่ เขามีความน่ารักเขาจะมีมุมที่แบบเป็นสาวไทยที่แอบเขินอายนะแต่รู้ว่าข้างในเนี่ยแบบเฮ้ยเขาก็แอบรักเราเหมือนกันนะทำให้เรารู้สึกว่าแม่พลอยเวอร์ชันนี้ก็เป็นแม่พลอยที่มีเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งนะ
ด้วยเสน่ห์เฉพาะตัวของเขาหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันมากำลังดีแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเราดูไปเราก็เพลิน แล้วเราก็ยิ้มแอบอมยิ้มไป อะไรอย่างเงี้ย
ขอให้ฉันได้กอดเธอ เหมือนเคย ฉันสัญญาจะขอสัญญาจะรักจาก ฉัน พร้อมจะเป็นคนใหม่คนดี ที่รักแค่